สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตวิธีสมัครกระดาน Vindex นะครับ ลิงก์สมัครจะอยู่ใต้คลิปนะ YouTube เนาะพอเราคลิกมาที่ลิงก์ก็จะมาหน้าแรกนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ อย่าเพิ่งดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวเราจะสมัครกันทางเว็บไซต์นะครับไปที่ Register นะครับมาหน้านี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวแนะนำอีกข้อหนึ่งนะ มี 3 ขีดตรงนี้3จุดไข่ปลานะ ให้เปิดด้วยเปิดใน Chrome นะฮะเดี๋ยวมันจะมีผลนะฮะจะมีผลในการทำ KYC นะครับโอเค เราก็มาตั้งรหัสผ่านใส่อีเมลของเรานะครับ โอ้อีเมลผมเยอะเลยเรามาตั้งรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็กดติ๊กตัวนี้ แล้วก็กดคำว่า register นะครับ พอเรากด register เสร็จนะ มันก็จะมาให้เรายืนยันนะครับ สักครู่นะฮะในโทรศัพท์มือถือของเราต้องเช็คดูนะครับว่าเรามีกี่อีเมลนะฮะบางทีเราอยู่คนละอีเมลนะฮะเช็คดีๆนะครับ เช็คดีๆนะฮะอาจจะมี 2-3 อีเมลนะฮะถ้ากรณีที่เราไปซื้อโทรศัพท์มือถือจากร้านนะอาจจะได้อีเมลมาจากทางร้านเลย แนะนำให้เปลี่ยนเป็นอีเมลที่เราตั้งเองนะครับอ่ะเราก็กดยืนยันอีเมลนะฮะเขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยครับให้เราล็อกอินนะฮะล็อกอินแล้วเขาก็เราเมื่อกี้ผมเซฟรหัสผ่านไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเขาจะให้เรากดติ๊กยอมรับความเสี่ยงนะฮะเมื่อกี้บังเอิญว่าผมย้อนกลับไปนะไม่มีให้เห็นนะต้องขออภัยนะครับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ 3 จุดเหมือนเดิมนะฮะเราจะไปที่เวอร์ชันเดสก์ท็อปเปิดใน Chrome ก่อนนะฮะแล้วก็ไปที่เวอร์ชันเดสก์ท็อปมีผลในการทำ 2FA นะครับ มีผลนะฮะเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ เปิดในเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะฮะโอเค อันนี้เขาก็บอกให้เราเริ่ม 2FA นะฮะ skip for now ก็เหมือนเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าคุณเลเวลที่ 1 คุณจะถอนได้ 0.5 BTC ประมาณ 500,000 บาทนะโอเคนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันทำ 2FA เลยนะ ตัวนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับมาหน้านี้นะฮะเขาก็จะแนะนำเราว่าเราต้องดาวน์โหลด Two Factor ที่ Play Store นะครับ 2FA หน้าตาเป็นยังไงตัวนี้นะฮะหาก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ 2FA เนี่ยมันก็จะมีพวกเนี้ยโอเคนะนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็กดถัดไปนะครับหน้านี้ให้เราแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอนะแล้วก็แคปหน้าจอไปก่อน แล้วก็ให้จดตัวนี้นะครับ จดตัวนี้มัน Copy ไม่ได้เห็นไหมนี่มัน Copy ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆ เราใช้ QR code ก็พอนะครับ เราแคปไว้แล้วเดี๋ยวเข้าไปจดทีหลัง โอเคนะฮะเราได้ QR code มาแล้วนะ เรากด next นะครับ กด next step เขาก็จะคล้ายๆกับว่าถามว่าคุณได้จดไว้แล้วชัวร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็บอกว่าจดไว้แล้วชัวร์นะครับ ผมก็แคปหน้าจออีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดคำว่า อ๋อเขาถามว่าเราไปเพิ่มในไอ้ 2FA หรือยังนะฮะวิธีเพิ่มใน 2FA เรามี QR code นะฮะกดตัวนี้นะครับ กดบวกนะฮะแล้วก็กดคำว่าสแกน QR code อ้าวสแกนยังไงล่ะ มันดึงมาไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายไป เราต้องย้ายต้องอาศัยย้ายเครื่องหรือไม่ก็ อ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีกันแล้วกัน เดี๋ยวดูวิธีนะ ตัวเดียวกันไหมเช็คก่อน G5H ตัวเดียวกันนี่วิธีนะฮะกดที่ตัว A ข้างบนนะฮะ กดที่ตัว A ตัวทีนะเนี่ย กดที่ตัว A เพื่อที่จะเอาตัวนี้คัดลอกปึ๊บง่ายมากเลย คราวนี้กลับไปที่ 2FA นะฮะ Two Factor นะฮะกรอกข้อมูล เอ้ยไม่ใช่สแกน สแกนก็ง่ายแต่ต้องใช้อีกเครื่องนะ โอเคนะครับ นี่ป้อนรหัสของคุณนะฮะวางเสร็จแล้วใส่ชื่อนะฮะ ใส่ชื่อของเรานะฮะ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ นี่เราได้มาแล้วอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง นี่นะครับ กลับมาที่ตัวนี้นะครับ นี่เราก็กด next ไปข้างหน้า แล้วก็ อ๋อเราจะกรอกทันทีไม่ได้ เราต้องใส่รหัสผ่านตรงนี้ก่อนนะฮะจำรหัสผ่านของตัวเองได้ไหมนะครับ โอเค แล้วค่อยไปเอา 2FA เมื่อสักครู่มากรอก อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูนะครับ เอาให้ไวนะไวนะ ตรงนี้รอให้มันขีดก่อน 392081นะครับ กรอกให้ไวนะ 392081เอาเห็นไหมมันช้าอย่างนี้แหละ วิธีง่ายๆ เอาแบบง่ายๆนะครับ ใช้อีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ถ้าใครไม่มีก็อย่าเพิ่งทำ 2FA อย่าเพิ่งตั้งค่า 2FA นะ ผมก็จะใช้วิธี มาเพิ่มไว้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่เลยเพื่อความง่ายนะฮะ สแกน เพื่อความง่ายนะ นี่โอเคได้แล้วเห็นไหม ได้แล้วครับ เนี่ย VinDex แล้วก็มีอีเมลเมื่อสักครู่นะฮะ <coughs> ตัวทินะครับ เดี๋ยวก็มาต่อกันเลยคราวนี้ เห็นไหม ได้มาแล้ววันนี้ผมก็มานั่งสบายเลยคราวนี้ กดทันแน่นอนนะครับ สี่ แล้วไงต่ออ๋อมันไม่ถูกช่อง <laughs> มันมีทั้งหมด6ช่องนะฮะ ทันไหมเนี่ยไม่น่าจะทันนะรอบนี้ก็รอให้มันหมุนให้มันเต็มก่อนนะฮะ ค่อนข้างจะ ยุ่งยากพอสมควรนะฮะไอ้กระดาน VinDex เนี่ย หลายคนก็ร้องจากเลยปราบเซียนมาแล้วนะฮะได้แล้วครับ3เอา 97006 ทันนะครับ นี่ยังหมุนติ้วเลย แล้วก็กดยืนยันนะครับ เอ๊ success อะไรอะ enable Google เอาเข้า ช่างมัน เสร็จแล้วนะฮะง่ายง่ายเนี่ยจบเลยนะครับ ไม่ต้อง KYC ไม่ต้องเนี่ยบัตรประชาชนไม่ต้องทำอะไรนะฮะคุณสามารถถอนได้ประมาณ 0.5 BTC Bitcoin นะฮะประมาณ 500,000 600,000 บาทนะครับ คราวนี้เราก็สามารถไป ดาวน์โหลดแอปมาได้นะฮะแต่ผมก็จะถนัดนะถนัดใช้งานที่นี่แหละใน เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเว็บไซต์นะครับ ผมจะถนัดใช้เวอร์ชันเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลากันไปก่อนนะ ส่วนเรื่องการซื้อการขายการโอนเหรียญกันอะไรก็ตามหลายแต่แล้วแต่นะ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังมีหรือว่าของยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาก็ทำกันไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ